ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกันอีกแล้วนะคะกับ mimithetarot ค่ะ และคลิปนี้นะคะเป็นดวงความรักค่ะของชาวราศีธนูนะคะ ประจำเดือนกรกฎาคมนี้ค่ะสำหรับชาวราศีธนูนะคะ เราได้แบ่งเป็นแบบตะวันตก สามารถเลือกดูได้ค่ะ ทั้งแบบลัคนาเราก็ราศีนะคะ ในรายละเอียดคลิปนะคะ จะมีของทั้งคนโสดและคนมีคู่ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยนะคะ ที่ดวงความรักของคนโสดค่ะ ก่อนอื่นขอเช็คพลังงานในปัจจุบันตอนนี้กันก่อนนะคะว่าความรักของคุณเป็นยังไงกันบ้างค่ะ สำหรับความรักในปัจจุบันนะคะ ดูเหมือนว่าคนโสดอะค่ะ ตอนนี้เหมือนจะโสดสนิทนะคะ มีบางครั้งค่ะที่ยังหวนนึกถึงเรื่องราวเก่าๆในอดีตบ้างนะคะ ก่อนหน้านี้นะคะ อาจจะเป็นความรักที่เคยผิดหวัง เคยไม่เข้าใจกันนะคะ แล้วก็ปรับความเข้าใจยากค่ะ ก็เลยเลือกที่จะต้องถอยออกมาหรือว่าถอยคนละก้าวนั่นเองนะคะ ขอดูกันบ้างนะคะว่าความรักของคุณในเดือนกรกฎาคมนี้จะเป็นไปในทิศทางไหนกันบ้างค่ะ สำหรับเดือนกรกฎาคมนะคะ ดูเหมือนว่าตัวคุณเองเริ่มจะมีความสุขมากขึ้นแล้วนะคะ เหมือนกับว่าได้เยียวยาตัวเอง ได้ทำให้ตัวเองมีความสุขมากขึ้นนะคะ โฟกัสแต่สิ่งดีๆ หรือว่าสิ่งที่ทำให้ตัวเอง มีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ เหมือนกับว่าในเดือนนี้คุณไม่ค่อยได้สนใจในเรื่องความรักสักเท่าไหร่นะคะ โฟกัสเฉพาะการใช้ชีวิตของตัวเอง หรือว่าการพัฒนาตัวเองนั่นเองค่ะ บางคนนะคะอาจจะมีคนใหม่ๆเข้ามาใน ช่วงเดือนนี้ด้วยก็ได้ค่ะ แต่ตัวคุณเองรู้สึกว่าคนที่เข้ามาไม่ค่อยจะตรงสเปคสักเท่าไหร่ เราไม่ค่อยชอบ หรือรู้สึกว่ามันพัฒนาไม่ได้นะคะ ก็เลยเลือกที่จะอยู่คนเดียวค่ะ มาดูกันบ้างนะคะว่าไพ่อยากบอกอะไรคุณบ้างไหมเกี่ยวกับความรักในเดือนนี้ค่ะ สำหรับความรักในเดือนนี้นะคะ ตัวคุณเองเหมือน กำลังเบื่อๆเซ็งๆอยู่นะคะ เหมือนกับว่า อารมณ์เราณตอนนี้มัน ไม่รู้ว่าจะใช้ชีวิตยังไงดี หรือว่าไม่รู้จะทำอะไรสนุกๆให้กับตัวเองดีนะคะ ดูชีวิตไม่ค่อยมีสีสัน ไม่ค่อยจะมีความสุขหรือเรื่องอะไรให้ตลกหรือยิ้มหัวเราะสักเท่าไหร่นะคะ ตัวคุณเองก็กำลังมองหาอยู่ค่ะว่าจะทำยังไงดีหรือทำอะไรดีให้เรามีความสุขเพิ่มเติมนะคะ มาดูกันค่ะว่าไพ่อยากบอกอะไรบ้าง ต้องบอกก่อนนะคะว่าหลายคนนะคะยังมีเรื่องราวเศร้าๆหรือว่าสิ่งที่ทำให้เราเสียใจอะค่ะ เรื่องราวเก่าๆในอดีตที่มันผิดหวังมันยังอยู่ในหัวใจเราอยู่นะคะ มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่า มีอะไรที่มันเศร้ากัดกินหัวใจเราอยู่อะค่ะ มันก็เลยไม่ได้ใช้ชีวิตอย่างสนุกสนานหรือว่าทำอะไรสนุกๆให้ตัวเองสักทีนะคะ เป็นเพราะว่ามีความรู้สึกเหล่านั้นที่เรากดมันไว้หรือเก็บซ่อนมันไว้นั่นเอง ไพ่อยากบอกอะไรไหมคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะคะ คือเขาอะค่ะ อยากให้เราใช้ชีวิตอย่างมีความสุขมากกว่านี้นะคะ อันดับแรกต้อง ตัดอะไรบางอย่างที่ไม่จำเป็นกับชีวิตออกไปก่อนนะคะ หรือว่าสิ่งที่ทำให้เราเสียใจนั่นเองค่ะ คือตัวคุณเองนะคะ ตอนนี้จะต้องเข้มแข็งแล้วก็ลุกขึ้นมาต่อสู้เพื่อตัวเองนะคะ อะไรที่ไม่ดีกับชีวิตต้องเอาออกได้แล้ว แล้วก็เหลือแต่สิ่งดีๆไว้ แล้วก็เติมเต็มหัวใจเราขึ้นมาค่ะ อะไรที่รู้สึกว่าทำได้ยากนะคะ ก็ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป ค่อยๆทำก็ได้ค่ะ ไม่ต้องรีบหรือว่ากดดันตัวเองจนเกินไปนะคะ เป้าหมายก็คือทำให้เรามีความสุข แล้วระหว่างทางก็ต้องมีความสุขด้วยนะคะ ถ้าอยากบอกอะไรเกี่ยวกับความรักในเดือนนี้ไหมคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะคะเหมือนกับว่าเราอะค่ะ บางทีก็ชอบย้อนกลับไปนึกถึงเรื่องราวเก่าๆในอดีตนะคะว่า เราพยายามมามากเลย แล้วมันก็ดูเหมือนจะมีความสุข แต่สุดท้ายแล้วมันก็ต้องผิดหวังอะค่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าคนคนนั้นยังไม่ใช่คนที่ใช่นะคะ หรือว่า ตัวเขาเองไม่ได้ให้ความร่วมมือกับเราสักเท่าไหร่อะค่ะ ทั้งๆที่เราพยายามแล้วก็อดทนรอมานานนะคะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วอะค่ะ ความรักมันก็ต้อง ไปด้วยกันทั้งคู่ทั้งสองคนพยายามไปด้วยกันนะคะไม่ใช่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งพยายามอยู่ฝ่ายเดียวอะค่ะ พอฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งพยายามอยู่ฝ่ายเดียวหรือเราพยายามอยู่ฝ่ายเดียวแล้วอะค่ะมันก็เลยต้องเกิดการผิดหวังหรือว่าเสียใจเกิดขึ้นนะคะ สิ่งเหล่านี้ค่ะไพ่ก็อยากจะให้เราทำความเข้าใจแล้วก็ อยากเอาให้เราอะค่ะไปปรับใช้ในการสร้างความสัมพันธ์ใหม่ๆด้วยค่ะ มาดูกันนะคะว่าในเดือนนี้จะมีใครใหม่ๆเข้ามาไหมนะคะ ในช่วงเดือนนี้นะคะดูเหมือนว่าเป็นช่วงที่คุณนะคะจะต้องกลับมาเป็นตัวของตัวเองหรือว่าสร้างอิสระให้กับตัวเองนะคะคนใหม่ๆดูจะยังไม่เข้ามาในช่วงนี้นะคะ เหมือนกับว่าเราต้องปลดล็อกตัวเองให้ได้ก่อนเคลียร์สิ่งเก่าๆหรือว่าสิ่งที่มันเคยติดอยู่ในใจเราให้ได้ก่อนนะคะแล้วคนใหม่ๆถึงจะมีโอกาสเข้ามาได้นะคะ ถ้าเราอยากจะประสบความสำเร็จในความรักไพ่อยากบอกอะไรบ้างมาดูกันค่ะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะคะถ้าเกิดว่าเราอยากจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆอะค่ะก็ต้องออกมาจากสิ่งเก่าๆสิ่งเดิมๆที่มันเคยทำให้เราเสียใจหรือว่าเหนี่ยวรั้งเราไว้นะคะ บางทีอะค่ะ เราอาจจะมีความคิดที่ว่า อยากจะมีครอบครัวในฝันอยากจะเป็นเหมือนคนนั้นคนนี้อะค่ะแต่ว่าเราหลงลืมไปนะคะว่าเราต้องการใช้ชีวิตแบบไหนหรือเราอยากจะได้อะไรจริงๆอะค่ะบางทีนะคะ คำตอบที่เราอยากได้อะค่ะไม่ใช่สิ่งที่เราเคยเห็นหรือว่าเราอยากได้ตามคนอื่นนะคะแต่เป็นการตกตะกอนหรือว่าถามตัวเองจริงๆข้างในค่ะว่าสิ่งที่เราอยากได้ชีวิตที่เราอยากได้คนรักที่เราอยากใช้ชีวิตด้วยคือใครเป็นแบบไหนมีลักษณะยังไงอะค่ะลองใช้เวลาเหล่านั้นตกตะกอนกับตัวเองดูนะคะแล้วคุณก็จะมีโอกาสจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆค่ะแต่ว่าถ้ายังตกตะกอนกับตัวเองไม่ได้อะค่ะโอกาสที่จะเริ่มต้นใหม่ๆอะค่ะมันก็ยังจะไม่มานะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะได้ใช้ชีวิตอย่างที่ตัวเองอยากใช้แล้วก็ทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำค่ะแล้วคุณจะได้พบเจอรักดีๆหรือว่าประสบความสำเร็จในความรักได้นะคะเป็นกำลังใจให้คนโสดค่ะเดี๋ยวไปต่อกันที่ความรักของคนมีคู่เลยนะคะ สำหรับความรักของคนมีคู่นะคะมาดูกันค่ะว่า30วันนี้ความรักของคุณจะเป็นยังไงกันบ้างมาเริ่มกันที่พลังงานปัจจุบันกันก่อนเลยนะคะว่าตอนนี้คุณกำลังพบเจออะไรกันอยู่ค่ะ ขอจัดหน้าไพ่นิดนึงนะคะ สำหรับสิ่งที่คุณกำลังพบเจออยู่ตอนนี้นะคะ ดูเหมือนบางคนนะคะ ได้พบเจอกับปัญหาหรือว่ามีอะไรบางอย่างที่ ความรักมันยังไม่ราบรื่นหรือยังไม่เข้ากันสักเท่าไหร่นะคะ แต่ตัวคุณเองเริ่มที่จะปล่อยวางปัญหาเหล่านั้นนะคะ เลือกที่จะใช้ชีวิตอย่างที่ตัวเองฝัน หรือว่าทำอะไรบางอย่างที่ตัวเองพอใจมากกว่าค่ะ เพราะว่าคุณเคยโฟกัสกับปัญหามามากนะคะ แต่มันไม่ได้ทำให้คุณได้พบทางออกหรือว่าได้พบอะไรดีๆ หรือทำให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้นค่ะ คุณก็เลยเลือกที่จะมีความสุขกับตัวเองก่อน เพราะอย่างน้อยเราก็มีความสุขแล้ว แล้วก็หวังว่านะคะ เมื่อไหร่ที่เรามีความสุขคู่ของเราก็จะมีความสุขนั่นเองค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าความรักใน 30 วันนี้ค่ะ ทิศทางความรักจะเป็นยังไงกันบ้าง ดูเหมือนว่าชาวราศีธนูอะค่ะกำลังโฟกัสในสิ่งที่ดีหรือว่าทำสิ่งดีๆให้กับตัวเองอยู่นะคะ ใน 30 วันนี้นะคะ ตัวคุณเองจะเริ่มมีความมั่นคงในจิตใจมากขึ้น มีความสุขมากขึ้น เป็นตัวของตัวเองมากขึ้นนะคะ ส่งผลให้ความรักอะค่ะ มันเริ่มพัฒนาไปได้ดีค่ะ ดูดีมากๆเลยนะคะ ในช่วงกลางเดือนนะคะ ความรักจะมั่นคงขึ้น แล้วก็มีความเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นนะคะ บางคนได้ใช้เวลาร่วมกันไปเที่ยว หรือว่าไปพบเจอครอบครัวของอีกฝ่ายหนึ่งก็ได้ด้วยเช่นกันค่ะ ความรักดูจะไปในทิศทางที่ดีขึ้น แล้วคุณก็มีความสุขมากขึ้นนั่นเองค่ะ เดี๋ยวขอดูความคิดแล้วก็ความรู้สึกของทั้งคู่ที่มีให้แก่กันบ้างนะคะ ว่าจะเป็นยังไง ขอเริ่มที่ชาวราศีธนูกันก่อนค่ะ สำหรับความคิดความรู้สึกของคุณตอนนี้นะคะ คุณไม่ได้คาดหวังอะไรมากแล้วนะคะ เพียงแค่อยากจะมอบสิ่งดีๆให้กับเขาหรือว่าให้ชีวิตคู่ด้วยอะค่ะ เหมือนกับว่าอยากทำอะไรดีๆ เริ่มต้นสิ่งดีๆเท่านั้นเอง แต่ไม่ได้คาดหวังผลลัพธ์หรือว่าเขาจะรู้สึกยังไงนะคะ มาดูฝ่ายเขากันบ้างค่ะว่าคิดแล้วก็รู้สึกยังไงกับเราค่ะ สำหรับตัวเขานะคะยังมีอะไรบางอย่างนะคะที่ยังติดอยู่ในใจเขาอยู่ค่ะอาจจะเป็นเรื่องที่ทำให้เขาเสียใจหรือว่า เป็นเรื่องที่เขาผิดหวังมาก่อนหน้านี้นะคะเขาอาจจะเคยคาดหวังอะไรบางอย่างในความสัมพันธ์แต่มันไม่ได้เป็นดังหวังเขาอะค่ะมันก็เลยทำให้เขาอะค่ะต้องตกตะกอนกับตัวเองก่อนหรือว่าเรียนรู้กับตัวเองก่อนในด้านนี้นะคะที่จะรับมือมันนะคะ ดูเหมือนเป็นช่วงเวลาที่เขาอยากใช้เวลาตกตะกอนกับตัวเองมากกว่านะคะ ไพ่อยากบอกอะไรเกี่ยวกับความรักในครั้งนี้ไหมคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกอะค่ะ คู่ของคุณตอนนี้นะคะ โดยเฉพาะถ้าเขาเป็นฝ่ายชายอะค่ะ ดูเขาอยากจะโฟกัสหรือว่าแสวงหาอะไรที่มันสนุกๆนะคะ หรือว่าไปโฟกัสในด้านการงานนะคะ ช่วงนี้ความโรแมนติกอาจจะน้อยลงไปนะคะ อาจจะทำให้คุณรู้สึกเหงาหรือว่าโดดเดี่ยวได้ค่ะ ถ้าเกิดว่าตัวคุณเองเป็นชาวราศีธนูธาตุไฟนะคะ ถ้าคุณเป็นผู้ชายอะค่ะ ที่กำลังดูคลิปนี้อยู่นะคะ ดูเหมือนว่าไพ่อยากจะแนะนำอะค่ะ ให้เราเติมความหวานหรือว่าทำอะไรที่มันโรแมนติกในความสัมพันธ์หน่อยนะคะ ไม่อย่างนั้นคู่ของคุณอาจจะรู้สึกเหงาหรือว่าโดดเดี่ยวได้นะคะ มันจะส่งผลให้ความสัมพันธ์มันห่างเหินนะคะ ไพ่อยากแนะนำอะไรบ้างมาดูกันค่ะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะคะ เหมือนกับว่าเขาอยากให้ชาวราศีธนูอะค่ะ ถ้าเกิดว่ามีความกังวลเกี่ยวกับอนาคตในความสัมพันธ์นี้นะคะ อยากจะให้เราสบายๆชิลๆไปก่อนนะคะ อย่าเพิ่งคิดอะไรมากค่ะ เพราะว่าสิ่งที่เราคิดกังวลนะคะ มันอาจจะยังไม่ได้เกิดขึ้น หรือว่าเป็นความกังวลส่วนตัวของเราเอง ไม่ใช่ความเท็จ ไม่ใช่ข้อเท็จจริง หรือว่าไม่ใช่ความจริงก็ได้นะคะ ถ้าอยากบอกอะไรไหมคะ เกี่ยวกับความรักของคุณในเดือนนี้ค่ะ บางทีนะคะเราเอา power ของเราอะค่ะ action ภายนอกมากเกินไปนะคะ แต่ว่าข้างในของเรามันยังขาดอะไรอยู่อะค่ะ เช่น ตัวคุณเองพยายามที่จะเสิร์ฟหรือว่าพยายามจะทำอะไรบางอย่างให้เขา หรือให้ความสัมพันธ์นี้มันดีขึ้น แต่จริงๆแล้วอะค่ะ สิ่งที่มันขาดไปก็คือว่าตัวคุณเองต้องการอะไรกันแน่ หรือว่า เหมือนภายในใจเรายังไม่ได้รับการเติมเต็มอะค่ะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกก็คือว่าลองถามตัวเองหน่อยสิว่าตกลงแล้วเราต้องการความสัมพันธ์แบบไหนหรืออยากจะใช้ชีวิตแบบไหนอะค่ะ เพราะว่าบางทีนะคะ ถ้าเรา เอาพลังงานของเราออกไปให้เขาหมดอะ แล้วสุดท้ายอะค่ะ เหมือนกับว่า เราจะขาดความเป็นตัวของตัวเอง ขาดเสน่ห์ แล้วก็เป็นผู้ให้ที่มากเกินไปนะคะ มันอาจจะส่งผลให้เขารู้สึกว่าอยากจะไปหาอะไรใหม่ๆ หรือว่าทำอะไรใหม่ๆที่มีสีสันกับชีวิตอะค่ะ เพราะฉะนั้นวิธีการแก้ปัญหาที่ดีที่สุดในตอนนี้นะคะ ก็คือการกลับมาตกตะกอนกับตัวเอง แล้วก็ค่อย action มันออกไปค่ะ เช่นถ้าเราอยากจะมีความรักที่ดีแล้วก็อบอุ่นนะคะ เดี๋ยว เมื่อไหร่ที่เราโฟกัสในสิ่งนี้นะคะ สมองเรามันจะสั่งการเองอะค่ะว่าเราจะต้องทำอะไรยังไง หรือว่าเดินเกมเดินหมากในรูปแบบไหนค่ะ แต่ว่าถ้าเราเหมือนพยายามที่จะดูแลเอาอกเอาใจเอาใจใส่เขามากเกินไปอะค่ะ สิ่งที่มันไม่ได้ออกมาจากหัวใจ หรือว่าสิ่งที่มันออกมาจากความขาดของเรานะคะ เขาจะรู้สึกได้ค่ะ แล้วเขาก็จะรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ไม่มีเสน่ห์เอาซะเลยนะคะ มันจะยิ่งทำให้ความสัมพันธ์เกิดความห่างเหิน แล้วก็ เกิดความรู้สึกที่อยากจะหนีออกไปไกลๆแบบนี้ค่ะ ถ้าอยากแนะนำอะไรเกี่ยวกับสถานการณ์แบบนี้ไหมคะ สิ่งที่เรายังขาดอยู่นะคะ ก็คือการใช้ชีวิตค่ะ การทำในสิ่งที่ตัวเองชอบ หรือว่าการใช้ชีวิตตัวเองให้มีความสุขนะคะ บางทีเรา อะหวังดีนะคะ แล้วก็คิดดีทำดีค่ะ อยากจะได้อะไรดีๆในชีวิต อยากให้ทุกสิ่งทุกอย่างมัน มีผลลัพธ์ที่ดี แต่ว่า ความอยากเนี่ยที่มากเกินไปมันเกิดจากความขาดนะคะ เราต้องกลับมาที่ตัวเองก่อนว่า สิ่งที่เราขาดคืออะไร หรือว่าจริงๆเราต้องการอะไรกันแน่ค่ะ เติมตัวเองให้เต็มในด้านนี้ก่อนนะคะ แล้วคุณจะดึงดูดเขาเข้ามาเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ในรูปแบบไหนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นแฟนกันอยู่แล้ว คบกันมานาน หรือว่าเป็นความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ เมื่อไหร่ที่คุณเติมเต็มตัวเองได้แล้วอะค่ะ คนคนนั้นนะคะ เขาจะเข้ามาใช้เวลากับคุณ ยึดติดคุณ แล้วก็ไม่ห่างไปไหนนั่นเองค่ะ ถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จในความรักนะคะ ไพ่อยากแนะนำอะไรมาดูกันค่ะ สิ่งที่คุณจะต้องเติมเต็มตัวเองให้ได้นะคะ 1 ค่ะ คือความสุขนะคะ แล้วก็เป็นตัวของตัวเองค่ะ ลดความเครียดคิดมากกังวลนะคะ แล้วตอนนั้นความรักของคุณจะมีความสุขนั่นเองค่ะ เป็นเรื่องง่ายๆนะคะ ที่คุณก็สามารถทำได้ค่ะ เพียงแค่ใช้เวลากับตัวเองมากหน่อย ตกตะกอนกับตัวเองมากหน่อยนะคะ เดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ มันก็จะเริ่มปรับตัวให้มันดีขึ้นได้นั่นเองนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ที่กำลังเจอสถานการณ์เหล่านี้อยู่ค่ะ ขอให้ทุกคนได้ค้นพบความสุขของตัวเอง เป็นตัวของตัวเองเร็วๆนะคะ แล้วคุณจะมีความสุข แล้วคนรอบข้างก็จะมีความสุขนั่นเองค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องราวความรักของคุณในเดือนกรกฎาคมนี้ค่ะ ใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กันได้ค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า EP หน้าความรักของพวกคุณนะคะสำหรับวันนี้มิมี่ไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ